อืม กราบสบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าพี่น้อง ซ้ำสีดำบาดนี่น้ำ เป่งต่อลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีแล้ว อยู่ที่ว่าสิดำทันน้ำบ่ก็เท่านั้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป่งต่อต่อกันไปเด้มันก็ได้เบิดกูให้นะนี่ ได้แหน่บ่ได้แหน่ก็ ดูดน้องยายเขียวนำ จักสี่หาไห้ทั้งหลุม หนึ่งสองสามสี่หา หาไห้หกไห้แท่นั้น ทางนั้นก็ลกกาแล้ว กาเลือตาหนึ่งกับครึ่ง เขาก็ยังทันสุกพี่น้องเอ้ย ตื่นสวยมื้อนี้ลืมตื่นฝนตกเมื่อคืนมันละนอนม่วนติ อาหารปั่นเช้าพี่น้องก่อนลงโลกาตีนงัว แจ่วเพี้ย เผาแล้วก็มาต้ม เผาดีๆแล้วก็มาต้มมันเปื่อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็กินกับแจ่ว กินแบบง่ายๆเลยพี่น้อง หมอใจยังยังแก่ยายเขียวไปเบิ่งหมอลำเนาะพี่น้อง ยาย Ngưng ก็ไปเบิ่งหมอลำ หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง ปั่นข้าวเช้าแล้ว ยายเงิงมาแต่เบิ่งหมอลำยายเงิงนอน ปื้ยพี่น้องเอ้ย ซ้ำสีดำ ดำจนตาเหลือก ดำจนแล้วบัด ลงโลกกะก่อนพี่น้องเอ้ย ไหนี่ก็ได้ ไหนั่นก็ได้ นั่นก็ได้ ดำแล้วอะไรก็แล้วเนาะพี่น้อง หึ นอนแล้ว นอนก่อนเด้อว่าสัน นอนก่อนเด้อว่าสัน ลกได้หาชิมัดแล้วไปไทยเด้อว่าสัน ไทยดำน้ำมืออื่นผัด บ่มีผู้ดำได้พี่น้องเลย ไปบวชพญาเตะมืออื่น ป้าน้ำไป เตะเด้อสิทาตะมัด เดี๋ยวลาเดี๋ยวเตะน้ำหายใจ หาคนงานกับบ่มีพี่น้องไปกระดำนาภายนามัน ถ้ามันมีคนงานก็สิไคแหน่ดอก พอได้มาสวย หญ้าผักแว่นก็เกิด สบายดีพี่น้อง เหลือนาสิบเก้าไร่พี่น้องเอ้ยรวมทั้งตะกร้า ดำไปมื้อละสี่ห้าสองสามไร่สี่ห้าไร่ มื้อใดได้กล้ากะ ลูกพี่น้องมันโปด ผู้เตะกากะเซ่นะพี่น้อง จักหน่อยก็ตายพี่น้องเอ้ย
อิหยัง
หึ
อิหยัง
เว้าโทรศัพท์ คัน คันพ้นคันพ้นนั่น ถ้าพ้นบ่ตกน่ะพี่น้องเอ้ยมีน้ำนองน่ะก็แล้วแหละ ฝนตกมาเนี่ยเขาเจ้าก็ดำนาเขาเจ้าเบิด ให้พ่อใหญ่พามไปหาคนมาโลกกาช่วยไปตั้งแต่เลิกๆบ่ได้จักคนพี่น้องเอ้ย ไผก็ดำนาไผมันคันบ่ ฝนมันยังสิเร่งอยู่ ตกอีกมื้อแลงก็ ไปบวชพ่อใหญ่อาเต้มื้ออื่นย้านบ่มีไผไปอยู่ คันไปก็มีแต่ญาติพี่น้อง เพราะว่าไผก็อยากพาวดำนามันเดือนแปดแหละเนาะพ่อ แม่นบ่พ่อเดือนแปด
มาเรื่องแต่สิขึ้นแม่นนะ
มันสิเข้าพรรษาแล้ว
เออ
ธรรมดาสิเข้าพรรษาหน้าดำแล้วเลยเนาะ
อืม
ถ้าแม่นฝนตกลงมาอีกมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย คนสิไปบวชนี่ยากไผก็เด้ ไผก็พาวอยากดำนาไผนามันแล้วบาดนี่ คันไปก็มีแต่เอื้อยแต่น้อง สิเป็นผู้มัด ผู้ลกน่ะแม่นบ่าวใจกับพ่อใหญ่พาม ได้หาสิบมัดจั่งสิไปดำพี่น้องเอ้ย ผู้ลกก็มีแต่พิการนั่ง <laughs> นั่งลก <laughs> มีแต่พิการทั้งขาทั้งแข้ง พากันนั่งลกตะปูตะเพบอยู่ บ่าวใจเป็นซูเปอร์ขับรถพาแม่ใหญ่เขียว ไปเบิ่งหมอลำ จักได้นอนบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยใจมัก เฮ็ดเวียกจนล้ม เฮ็ดบ่ได้ ยามเวียก
มันดูแจ้งบ่หลักนะ
ฮะ
มันไปอยู่แจ้งบ่นอนบ่
จักแหละ จะได้นอนอยู่บ่ บ่ได้นอน โอ้สุดยอด
ไปนอน
บ่ได้นอนเบิดคืนบ่ได้เบิ่งหมอลำเรื่องแต่บ่ได้นอนจักอยู่ในไส
สิได้นอนในไส นอนในรถมันเป็นตานอน ไปนอนเรือนเขาเขาก็เปิดอยู่เรื่อง
มันอยู่วงไฟว่ะ
หลับบ่
มาเป็นข้าว
หนึ่งหมัดสองหมัดสามหมัดสี่หมัดห้าหมัดห้าก็ได้หกหมัด เจ็ดหมัดแปดบาท กงโก้ลกบ่ได้พี่น้องหากจากออก <laughs> มันหนุน นั่งลกก็ยังบ่ได้ ต้องเอาตั่งลงมาถาเป็นหมัด เชียงไผ ปาดโทษเหมือนเขาไปขี้หลักมามังกรหาดบ่ มันสุกแล้วบ่พ่อ
ยัง
มามังกรอยู่ซ่านเหล้าอยู่นะ
ไม่ได้คือ
บ่มันสุกแล้วบ่วะคือได้ยินปาดโท
ฮะ
พ่อก็หูหนวกพี่น้องเว้าหยังก็บ่ได้ยิน
องค์กรชาติเล่าใช่
อยู่ข้างคอกงัวน่ะเด้
อืม ถือเสียงอย่างนี้
ป้าดำบ่ได้เบิ่งหมอลำเรื่องบ่คืนนี่ ป้าดำบ่ได้ไปเบิ่งหมอลำเรื่องบ่คืนนี่ นอน โอ้ยแล้วเบิ่งเขายายเขียวไปจนสวดโหลด เขายายเขียวไปจนสวดโหลด โหลดยายเขียว โอ้นั่นได้บอกกันอยู่ ฝนตกเพิ่นบ่อยู่ได้ เหยียบว่าสั่น เมื่อได้ดำนา ดำเด้อที่เขาพรรษาแล้ว มันพอยิบแล้วก็ยิบมาโลด อืม
ก็พอเดือนหนึ่งแล้ว
แป๊บซี่นี่จะไปขวัดมาถั่วบ่นะ ก็เรียกว่าขวัด <laughs> อีแม่ก็ยังนอนนะก็มาเจ้านี่ ทีมงานหมอลำเรื่อง โอ้ยตานี่คือมีแต่หญ้าแท้นี่พี่น้องเอ้ยอยากเอาเลื่อยมาตัดเอาเด้ พอกันคลิปหนาพี่น้องสบายดีไปมัดก้าก่อนพวก